สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้อง TL และน้อง แอล ที พอดีออกไปรับน้อง TL มาสิพากันเดินทาง เมื่อปากกะดิง พากันเดินทางเมื่อปากกะดิงแขวงบริคำไซพอดีมาหา แม่คิดฮอดแม่ <laughs> คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ ก็เลยสิเมื่อเล่นนำลาวจากสองมือพอดี น้อง TL เลิกโรงเรียนแล้วก็รับน้อง TL ไปเลย วันศุกร์ยามมื้อแลงน้อง TL เลิกโรงเรียนแล้วตอนนี้บ่ายสามพอดีน้อง TL เลิกโรงเรียนบ่ายสามก็เลยไปรับน้อง TL เมื่อบ้านน้องปิงก็ได้ของฝาก ไปฝากพ่อฝากแม่ ไปรับน้อง TL กลับมาแล้วเฮาก็สิ ไปสปปลาว ไปปากกะดิงพาขาใหญ่มาหาแม่เฒ่าพ่อเฒ่า กับน้อง TL ไปสองมื้อ ไปเสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์ยามมื้อเช้าเฮาก็นั่งรถขึ้นมา พอดีมื้อนี้สิเดินทางกันสามคนพ่อแม่สามคนแม่ลูก พอบ่ได้ไปนำอ่าบ่าวนิพนธ์เพิ่นไปอยู่เพิ่นสิ ไปเตะบอลอยู่ปักซันก็เลยบ่ได้ไปนำอ่า ทีแรกว่าสิไปนำกัน เตะอันบอลอยู่ปักซันน้องปิ้นก็เลยว่าคันสิไปคุบน้องยาวที่อยู่ปักซัน <laughs> ก็เลยว่านั่งรถมาเล่นกับแม่ดีกว่าว่ะ ก็เลยบ่ได้ไปนำเรา น้องปิ้นสิเลยมาบ้านพอดีบ่าวนิพนธ์ก็เตะบอลกับทีมงานเพิ่นอยู่ปักซัน เดี๋ยวเรามาเบิ่งของฝากไปฝากแม่กับพ่อสิมีหยังแหน่นี่ของไปฝากพ่อฝากแม่สิมีมักแอปเปิ้ลแล้วก็มีลำไย มีมักเงาะมักเอ่อลองกอง กองแล้วก็มีขนม อันนี้ก็เป็นขนมไปฝากหลาน แล้วก็มีถั่วเหลืองไปให้แม่เราเฮ็ดข้าวต้มขนม พอดีเขาเจ้าสิห่อข้าววันที่สิบสามสิบสี่นี่แหละ แล้วก็น้ำตาลทางใต้อ่าน้ำตาลซื้อกันอันนี้ให้เพิ่นห่อข้าวโอ้ปิดได้บ่น้อเต็มลังเลย ของไปฝากไปต้อนพ่อกับแม่ แล้วก็สิมีองุ่นพร้อม น้องปิ้นสั่งองุ่นพร้อม นี่อยู่ในรถเฮาองุ่นสองลัง เอาไปฝากแม่ ไปฝากแม่ฝากพ่อแช่เย็นๆไว้กินใส่ตู้เย็นไว้กิน เดินทางกันสามคนแม่ลูก พอดีเฮาสินั่งรถเมล์ลงไป นั่งรถเมล์ น้องที่ แอล แอล ที หันยังพันได้เก็บเลย โอ้คือโฮกแค่มากันเห็นอย่างนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะ
คุณนะคะก็สวัสดี แล้วสิไปใส่
ไปลา
ไปลาวเลยโรงเรียนแล้วก็สิไปลาวว่ะ
ว
ไปหาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าไปยังมือก่ะ
สอง
ไปสองมือวันอาทิตย์เฮากะนั่งรถกลับขึ้นมา
แม่
เฮานั่งรถเมล์เมื่อได้นี่
แม่พ่อล่ะ
พอบ่ได้ไปนำ
พ่อจะอยู่ไทยเหรอ
พออยู่ปักซัน
พ่อจะไปเฮ็ดหยังล่ะ
พอไปเตะบานเตะลูกบอล
อยู่ใช่
อยู่ปักซัน เฮาก็เมื่อกันสามคนแม่ลูก นั่งรถเมล์เมื่อคูบขาใหญ่ซอยกันเด้อ <laughs>
เพื่อนน้องอยากกินมะม่วงเขาก็ซื้อให้น้อง
โอเคบ่แม่นเจ้าของยากว่ะ
<laughs> เจ้าของอยาก
ไปะ มันเลยนั่นแล้ว มันสิค้ำก่อนเพราะว่าเฮาข้ามเมืองกาญย่านบ่ทันเรือ เราสิเดินทางแล้ว ปิดเฮือนปิดซานปะ น้องนี่ขาใหญ่เอ้ย
ขยายออกไปแล้ว
ขาใหญ่เอาไปแล้วเอาอันนี้ทอดอันนี้ไปพอไหม นี่ทอดอันอันนี้ไปพอนี่เด้อ ขาใหญ่อยู่ใส่ ขาใหญ่ครับ
พ่อ
อยู่ใส่ว่า ฮะ บักลาสิไปใส่นี่ เอลทีเอ้ย เอลที เอลทีไปใส่ครับโอ้บักลาใส่ปูแล้วบ่ใส่ปูบักลาน่ะ
นี่
ฮะ
น่าจะเอาใส่ซาไป
ใส่กระเป๋าอีล่าไหม
กระเป๋า
อืม
นี่เหรอกระเป๋าล่ะ
แม่นเราก็เอาเสื้อผ้าไป คนละสองชุดเพราะว่าสองมือของน้องเอลทีมีอยู่สองชุด แต่ของน้องปิ้นสองชุดที่จริงนะเสื้อผ้าน้องปิ้นอยู่ลาวก็มีอยู่ ของไอแอลสองชุด ไอแอลแค่วัง <laughs> ขาใหญ่ขี้ดื้อคือได้ใช้เก่งยินล่อแหละวะ บักล่าสิไปใส่ดิ ฮะ เอลทีไปยุ่มแม่เท่าเด้อ ไปบ่อยู่เท่าอะ ไปบ่ เห็นเด้เห็นนะ เอลทีไปยุ่มแม่เท่าเด้อ อ่าคันสะพานไงก็สิข้ามไปข้ามมาสะดวก เขาก็บ่ต้องทาน บ่ต้องย่านว่ามันค้ำก้อนย่านด้านเขาเจ้าปิด
เอาไว้
อันนี้เขาย่านด้านเขาเจ้าปิดก็เลย ฟ้าวพากันออก ขันใหญ่สิไปใส่ไปหาแม่เฒ่าบ่
เออเจ้าของเอาชาร์จคำนั้นไหนแบตเบิดอ่ะ โกโปรอะ เสียบปลั๊กก็ได้หรือว่า
บ่ลายใส่ให้แม่เบิ่งดู โอ้ลองว่าภาษาบ่
บุ
ปู้เออสวัสดีครับ
บัมบัม
เว้ากัน
บัม
โอ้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 เว้ากันแม่
บัม บัม
แม่
บัม
เอาเร็วๆแม่
มา
รัก
ตะ
พี่
กิ
ที
กิ
เอล
เอ
ครับ เริ่มเว้าได้หลายคำแล้ว แม่
มา
รัก
แดะ
พ่อ
แอะ
นี่
นี่
ครับ
นี่
อือหือเว้าได้หลายคำเนาะขาใหญ่เฮา
นี่
เอาเฮ็ดหยังจังซั่นขาใหญ่สิไปลาวครับป้ากับลุงไปเที่ยวลาวนำบ่ครับ
มัม
ไป
ป้า
ไปไปมามาอย่างนี้แหละคนสองเพื่อนคนสองฟัง
เดินทาง หากะกลับมาได้ลาววันเสาร์อาทิตย์ แล้วกับน้อง ที่แอวไปโรงเรียน น้องที่แอวไปโรงเรียนแล้วเราก็สิเดินทาง กลับไปสปป.ลาวอีกแล้วปะคะใหญ่ปะเดินทางปะไปเดินทางเราแล้วก็ไป
นะครับ
ไปปากกระดิ่ง พอดีสามคนแม่ลูกเราสิไปปากกระดิ่ง น้องนิพนธ์บ่ได้ไปนำ เพิ่นมี
อันนี้พ้นเตะบอล
ทีมงานเตะบอลอยู่ปักซัน
เตะบอลหักแพงไทยเล่าครั้งที่สามนะครับฝากพี่น้องมาติดตามมาเด้อช่องไทยเล่า
เอากะสิเดินทางไปหาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าไปเยี่ยมพ่อเฒ่าแม่เฒ่า สองมื้อ พาขาใหญ่ไป ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแพงแล้วก็มา เนาะขาใหญ่เนาะ กินยังมาละกินยังเออไม่แม่จับให้ โอ้ยเอากินยังไงเอา
แม่หนอ
กินขนม ขาใหญ่กินไก่ขาใหญ่น่ะ
แม่เราสอบวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วก็ปิดเทอมเลยแล้วขอไปเรียนพิเศษแม่
บ่
แม่
โอเค
แม่ แม่
อ่าเมาไม่เด้อเอิญปลากระปุก
แม่
เขาเรียนพิเศษป่ะลูก
เมาไม่เดิน ไปเดินทางนำกัน
บ่
ไป ยามพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเดี๋ยว ถ่ายคลิป ปันพี่น้องชมที่เมืองปากกระดิ่ง มาสิมีอย่างแน่ตอนนี้ ไปเดินทางแล้วโก้เร็วแล้วโก้ก่อนทำยังไงแล้วโก้
แล้วก็แล้วก็แล้วก็
แล้วโก้ มีการแล้วมันก็สิเดินทางลงปากกระดิ่งเอาไว้พอกันอยู่ปากกระดิ่งพี่น้องข้างในว่าสวัสดีครับก่อน เอากินอะไรผมแม่สวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะ ไว้พอกันอยู่วันเจริญบ๊ายบาย
ไปลงเรือเลยครับแล้วแล้วนะ